เทคนิคเทรดมือใหม่ หา pattern กลืนกิน ทำกำไรแบบแม่นยำ ไม่จำเป็นต้องทบไม้ เดินเงินยังไงสอนให้แบบละเอียดพร้อมทำกำไรวันละ สองพัน บาทแบบง่ายๆ สวัสดีและยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้ก็อยู่กับช่อง นูเน่เททั้งพอร์ต ช่องที่จะพาเพื่อนๆหาเงินหารายได้เสริมจากการเทรดในตลาด Binary Option ได้แบบง่ายๆกัน ในวันนี้เราก็มีเทคนิคมาแนะนำมือใหม่นะคะ เทรดทำกำไรแบบง่ายๆ ด้วยการเดินเงินเสมอค่ะ เทคนิคที่จะมาสอนในวันนี้เนี่ยจะเหมาะกับมือใหม่มากๆ เพราะว่ามันไม่มีความจำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องทบเงินค่ะ แล้วก็จะไม่มีความจำเป็นที่เพื่อนๆจะต้องเติมเงินเยอะๆ เพื่อเข้ามาเทรดทำกำไรนั่นเองค่ะ จะมาสอนเพื่อนๆเนี่ยตั้งเป้าหมาย แล้วก็มาสอนเพื่อนๆเนี่ยเทรดทำกำไรด้วยเทคนิคที่ใช้ pattern แท่งเทียนของกราฟในการทำกำไรกันค่ะ ซึ่ง pattern ที่จะเอามาสอนในวันนี้เนี่ยคือ pattern ที่เรียกว่าแท่งกลืนกินค่ะ แท่งกลืนกินเนี่ยมันจะต้องเกิดที่โซนแนวรับแนวต้านค่ะ แล้วเพื่อนๆจะสามารถทำกำไรได้ ซึ่งถ้าใครอยากรู้ว่าเป็นยังไง ก่อนที่เราจะไปชมกันตรงนี้นะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์แล้วก็เป็นกำลังใจให้กันก่อนเลย แล้วก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องไว้ด้วยนะคะ แท่งกลืนกินคืออะไร คือชุดรูปแบบแท่งเทียนที่เกิดที่โซนแนวรับหรือแนวต้านนะคะ อย่างในที่นี้นะคะ จะลองให้เพื่อนๆมาดูที่โซนแนวรับก่อนนะคะ ที่โซนแนวรับเนี่ยจะตีเส้นขึ้นมาสองเส้นแบบนี้ค่ะ ซึ่งสองเส้นนี้เนี่ยจะเป็นโซนแนวรับนะคะ ที่เส้นแรกคือจุดเริ่มต้นเข้าโซนค่ะ ส่วนเส้นที่สองคือจุดสิ้นสุดของโซนนะคะ ซึ่งจุดเริ่มต้นเข้าโซนเนี่ยก็จะตีที่เนื้อเทียนแบบนี้นะคะ ส่วนจุดสิ้นสุดเนี่ยก็จะไปตีที่ปลายสุดของไส้เทียนแบบนี้นั่นเองนะคะ แท่งกลืนกินนะคะ เพื่อนๆจะต้องเป็นแท่งที่มีเนื้อเทียนนะคะ กลืนกินแท่งสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วแท่งถัดไปเนี่ยเราจะสามารถเปิด follow buy ได้นะคะ ในฐานะที่เป็นแนวรับ ส่วนอีกอันนึงนะคะ คือฝั่งแนวต้าน ก็ให้เรามาตีเส้นมาเหมือนกันนะคะ อันนี้ก็เป็นอย่างนี้นะ เราจะลองตีเส้นขึ้นมานะคะ สองเส้นแบบนี้ อันนี้คือฝั่งโซนแนวต้านนะคะ เพื่อนๆจะต้องเห็นเนื้อเทียนนะคะ ที่ชนนะคะ ชนโซนแนวต้านเสร็จปุ๊บแท่งสีแดงนะคะ จะต้องกลืนกินแท่งสีเขียวแบบนี้นะ แล้วแท่งถัดไปเนี่ยเราจะสามารถเปิดออเดอร์ sell ได้นั่นเองนะคะ อันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมแท่งนี้เนี่ยมีความยาวของเนื้อเทียนที่มากกว่าแท่งก่อนหน้านี้เนี่ย แท่งนี้กลืนกินแท่งนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นแท่งถัดไปเราสามารถ follow sell ได้นะคะ ในการเทรดแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆไม่มีความจำเป็นที่จะต้องทบเงินค่ะ แต่สมมุติว่าเพื่อนๆมีทุนมากพอนะคะ เพื่อนๆอาจจะทบเงินสักหนึ่งไม้แบบนี้ก็ได้นะคะ ทบเงินหนึ่งไม้เนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องทบเงินแบบคูณสองก็ได้ค่ะ อาจจะทบเงินในจำนวนที่เท่ากัน สมมุติว่าเรามีทุน หนึ่งพัน บาท แล้วเพื่อนๆอยากเล่นด้วยเทคนิคนี้อาจจะออกออเดอร์สักประมาณ สองร้อย บาท แล้วก็ถ้าเกิดมันไม่ได้เป็นไปตามที่เราคาดการณ์ สมมุติแท่งนี้เราเปิด sell มา แต่แท่งนี้มันปิดเป็นสีเขียว ก็ให้เราทบเงินที่แท่งนี้ แต่ใส่จำนวนเงินที่ สองร้อย บาทเท่าเดิมนะคะ เพื่อนๆก็จะขาดทุนแค่เล็กน้อยค่ะ นิดหน่อยก็ถือว่าตรงนี้เนี่ยเป็นการเท่าทุนกันนะคะทุกคน เพื่อให้เพื่อนๆเห็นภาพเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาลองยกตัวอย่างให้เพื่อนๆดูนะคะ อย่างเช่นตรงนี้เลยนะคะ เห็นไหมแท่งนี้เนี่ยเนื้อเทียนแท่งนี้กลืนกินแท่งนี้นะคะ แท่งนี้อยู่ที่โซนแนวรับ แท่งนี้เปิด follow buy มาก็ชนะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันกลืนกินแท่งนี้นะคะ แท่งนี้เปิด follow sell มาก็ชนะ อันนี้ก็เช่นเดียวกัน แต่อันนี้จะต้องมีการทบเงินนะคะ ส่วนอันนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ แท่งนี้กลืนกินแท่งนี้ แท่งหน้า follow buy มาก็ชนะนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน แท่งนี้กลืนกินแท่งนี้ แท่งหน้า follow buy มาก็ชนะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ กลืนกินแท่งนี้ แท่งนี้ follow buy มา ทบเงินหนึ่งไม้ก็ชนะนะคะ ทุกคนจะเห็นได้ว่าในโซนนี้เนี่ยมันชนะทั้งหมดเลย หากเพื่อนๆเล่นแบบมีการทบเงินหนึ่งไม้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการเทรดด้วยวิธีนี้เนี่ยเราเนี่ยเปิดสถิติให้เพื่อนๆดูแบบจะๆแล้วนะคะ ว่ามันสามารถใช้งานได้จริงๆ แล้วมันเนี่ยก็เหมาะสำหรับมือใหม่มากๆนั่นเองค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยเรามีสคริปต์ตัวหนึ่งชื่อว่าสคริปต์ตีแนวรับแนวต้าน นั่นเอาไว้ใช้กับเพื่อนๆที่ยังไม่สามารถตีแนวรับแนวต้านเป็นนะคะ ซึ่งหากใครนะคะที่อยากใช้สคริปต์ตีแนวรับแนวต้านยังเป็นมือใหม่ เพื่อนๆสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยค่ะ พร้อมกับบอกแอดมินว่านูเน่ให้มารับสคริปต์ตีแนวรับแนวต้านนะคะ และแอดมินเนี่ยก็จะบอกเพื่อนๆเองว่าจะต้องทำยังไงบ้าง ถึงจะได้รับสคริปต์ตัวนี้มาแบบฟรีๆ ซึ่งหากเพื่อนๆนะคะ เปิดบัญชีเทรดผ่านลิงก์ด้านล่างนะคะ เพื่อนๆเนี่ยเติมเงินแค่ขั้นต่ำก็จะได้สคริปต์แนวรับแนวต้านมาอยู่แล้วนะคะ ถามว่าทำไมเพื่อนๆจะต้องเติมเงินด้วย หากเราบอกว่ามันแจกฟรี มันก็ไม่ต้องเติมเงินหรือเปล่า เราต้องบอกก่อนเลยค่ะว่าถ้าการที่เติมเงินตรงนี้เนี่ยเป็นการเติมเงินเพื่อที่จะยืนยันตัวตนเพื่อเข้าเทรดเท่านั้นค่ะ ถึงแม้เพื่อนๆเนี่ยจะเปิดบัญชีเทรด ถึงแม้ว่าเพื่อนๆจะไม่ได้ใช้เงินจริงนะคะ แต่การที่เปิดบัญชีเทรดให้สมบูรณ์ และมีเครื่องหมายถูกต้องแบบนี้เนี่ย เพื่อนๆจะต้องมีการเติมเงินเพื่อยืนยันตัวตนอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยส่วนสคริปต์เนี่ยเราแจกฟรีค่ะ แต่อยากให้เพื่อนๆเนี่ยยืนยันตัวตนเพื่อเข้าเทรดก่อนนั่นเองนะคะ เปิดยืนยันตัวตนมาแล้วเพื่อนๆก็ไปเล่นเงินทดลอง demo ที่บัญชีฝึกหัดแบบนี้ก็ได้นะคะ ซึ่งบัญชี demo เนี่ยมันสามารถเติมเงินได้เรื่อยๆเลยค่ะ ส่วนเราเนี่ยจะเทรดบัญชีจริงให้เพื่อนๆดูเลยแล้วกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูออเดอร์แรกกันค่ะ ตรงนี้เนี่ยกราฟวิ่งเข้าสู่โซนแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นโซนแนวต้านย่อยค่ะ แต่กราฟเนี่ยเกิดเป็นแท่งกลืนกินขึ้น เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแท่งนี้มันปิดเป็นสีเขียวนะคะ เราจะถือว่าออเดอร์นี้เนี่ยเราทบเงินไปเลยนะ โอ้โหทุกคนกราฟมันปิดเป็นแดงนะคะ ถือว่าเทคนิคของเราเนี่ยใช้งานได้ดีจริงๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันปิดเป็นแดงไปก่อนนะคะ ก็ถือว่าชนะไปค่ะ ต้องหากราฟกันก่อนนะคะ เวลาจะเทรดหรือออเดอร์แบบนี้นะคะ ทุกคนจะต้องดูดีๆก่อนนะคะว่าในตอนที่เพื่อนๆเทรดเนี่ยกราฟมันเป็นยังไงนะคะ และที่สำคัญเลยในตอนที่เพื่อนๆเทรดเนี่ยมันมีข่าวหรือเปล่า เทคนิคการเทรดด้วยแท่งกลืนกินนะคะ เพื่อนๆจะต้องเทรดบวกลบข่าวครึ่งชั่วโมงนะคะ คือหากข่าวเนี่ยมันออกตอนสามทุ่มตรง ระหว่างสองทุ่มครึ่งไปจนถึงสามทุ่มครึ่งเนี่ยเพื่อนๆห้ามเทรดนะคะ เพราะว่าในช่วงที่มีข่าวออกเนี่ยมันจะเกิดกราฟสวิงนะคะ แล้วมันจะทำให้เพื่อนๆเนี่ยแพ้ให้กับตลาดนี้นะคะ หากราฟกันก่อนนะคะ อ่ะโอเค ตรงนี้เนี่ยกราฟเกิดที่โซนแนวต้านพอดีค่ะ คราวนี้เนี่ยเรามาดูกันนะคะว่าแท่งนี้เนี่ยมันจะกลืนกินได้หรือเปล่า ไม่ได้นะคะทุกคนหากราฟต่อไปค่ะ โอเค ออเดอร์นี้เลยนะคะ ออเดอร์นี้เนี่ยมันเกิดที่โซนแนวต้านเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และแท่งก่อนหน้านี้เป็นแท่งกลืนกินนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรามารอดูแท่งนี้นะคะ ว่ามันจะวิ่งขึ้นไปด้านบนได้ไหม ถ้ามันวิ่งขึ้นไปด้านบนนะคะ ขอให้มันปิดเป็นเขียวค่ะ เราจะเปิดออเดอร์ sell กันในแท่งหน้าเนอะ โอ้โห ไม่ได้อีกแล้วค่ะทุกคน ถือว่าเทคนิคนี้มันใช้งานได้ดีจริงๆนะคะ เราเข้ามาไม่ทันสักออเดอร์เลย หากราฟกันต่อไปค่ะ โอเคเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเรามาเปิด buy กันในแท่งนี้เลยนะคะ เราเนี่ยแอบเห็นนะคะว่ากราฟเนี่ยกลืนกินแท่งก่อนหน้าแล้ว และด้านข้างตรงนี้นะคะก็เป็นโซนแนวรับนะคะ ถึงแม้จะเป็นแนวรับย่อยนะคะ โอเค เราเปิด buy ขึ้นมา เดี๋ยวเราเรามารอลุ้นกันค่ะว่าออเดอร์แรกของเราจะเป็นยังไง โอ้โห แพ้มานะคะ แล้วก็ตลาดปิดไปเลยเนาะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยก็ถือว่าเราแพ้ไปนะคะ ซึ่งในกราฟออเดอร์หน้าเราจะมีการทบเงินนะคะ ก็เดี๋ยวเรามารอดูกันค่ะว่าจะเป็นยังไง อ่าโอเค ตรงนี้เลย ตรงนี้เกิดขึ้นพอดีเลย ตรงนี้ก็เป็นโซนแนวต้านนะคะ เพราะฉะนั้นแท่งนี้เป็นแท่งกลืนกินค่ะ แท่งต่อไปเนี่ยเราเปิด sell นะคะ โอเค ตรงนี้ค่ะ ใส่ทบเงินมาอยู่ที่ สี่พัน บาทนะคะ แต่สำหรับเพื่อนๆที่คนไหนที่ไม่ได้มีทุนเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ทบเงินเหมือนเราแบบนี้ก็ได้นะคะ เราทุนหนานะคะ ก็เลยใส่ไปที่ สี่พัน บาท เพราะเรามั่นใจในตัวเทคนิคนะคะ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะว่าในออเดอร์นี้จะเป็นยังไง ดูเหมือนกราฟยังดื้อนะคะ ตามที่บอกนะคะ มันทบเงินได้หนึ่งไม้ เราเปิดดีลใหม่มาค่ะ ออเดอร์นี้เราใส่ all in ไปเลยนะคะทุกคน โอเคค่ะ ใส่ all in มาในออเดอร์นี้ เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันค่ะว่ากราฟจะเป็นไปตามที่เราคาดการณ์หรือเปล่า และเรียบร้อยค่ะ win มาอยู่ที่ เจ็ดพันแปดร้อยห้าสิบห้า บาทค่ะนะคะ ทำกำไรรวมมาทั้งหมด สอง ออเดอร์ รวมเป็นทั้งหมดอยู่ที่ประมาณ สองพัน บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จริงๆเนี่ยเราบอกว่าจะออกเงินอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทเนาะ แต่เราเนี่ยมาใส่ที่ สองพัน บาทนะคะ ก็ถือว่าตรงนี้ค่ะเข้า ที พี เป็นที่เรียบร้อยแล้ว จริงๆเนี่ยลืมอธิบายให้เพื่อนๆฟังนะคะ คือวันนี้นะคะเป็นวันศุกร์ ซึ่งวันศุกร์เนี่ยกราฟเนี่ยมันจะเป็นเทรนไหลในช่วงดึกๆนะคะ และตอนที่เราเทรดนะคะเป็นตอนที่ห้าทุ่มสามนาทีนะคะ ตอนนี้เนี่ยเป็นเวลาที่เราคิดว่ากราฟเนี่ยกำลังเริ่มไหลแล้วนะคะ เมื่อตะกี้เพื่อนๆก็เห็นว่ากราฟมันปิดใส่หน้าเราไปเลยนะคะ ตรงนั้นเนี่ยทำให้เราพลาดไป ก็ถือว่าทำกำไรได้ดีค่ะกับเจ้าตัวแท่งกลืนกิน จำ พี เอ นี้ไว้นะคะ บอกเลยว่า พี เอ ตัวนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้บ่อยและใช้งานได้เยอะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยหากเพื่อนๆไปเจอ พี เอ แบบนี้แล้วทำกำไรได้แล้วเนี่ยอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกไว้ที่ใต้คลิปนี้ด้วยนะคะ สำหรับใน อี พี นี้ใครที่ชื่นชอบนะคะ ขอคนละหนึ่งไลค์ค่ะ เป็นกำลังใจให้เราด้วย ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เป็นมือใหม่นะคะ ยังตีแนวรับแนวต้านไม่เก่ง สแกน คิว อาร์ Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะคะ หรือเข้าไปดูวิดีโอก่อนหน้านี้ได้ สำหรับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะคะ แล้วก็มาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันค่ะ